สำหรับใครที่อยากได้ดีตึงแบบนี้นี่เป็นส่วนของเซตสายอะไรนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมว่าได้มาจากไหนนั่นเองนะครับผม สวัสดีด้วยผมต้อนรับทุกคนนะผมเราเข้าสู่ห้อง FFR กันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่ของร้านมิจิบิเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้ผมเรามาแจกตัวคูปองด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูสอง ร้านมิจิบิก่อนละกันนะครับผมว่าจะมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผมสำหรับ ในส่วนของมิจิบินั้นเองก็มีตัว ID สุดแรกนะผม ID สุดฮิตแล้วมีส่วนของตัวเซต ID ตึงๆนะทุกคนตรงนี้เลยนะครับผม มีในส่วนเซตสายนักแข่งไฮไลท์กล้ามทองเซตบาร์วันเซตหมวก F นะครับผมตรงนี้เลยแล้วก็ น่าจะเป็นรถด้วยนะครับแล้วก็มีตัวหีบคูปองตรงนี้นะครับเป็นหีบพันษานะครับวงล้อ ID นะครับผมการเล่นเป็นเวลแล้วก็ ID ปฐมสุดตึงนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปแจกคูปองกันนะไปที่คูปองตรงนี้เลยนะครับผมนี่กดไปเลยครับจะเป็นหน้านี้เลยนะครับสำหรับการใส่คูปองนะครับเดี๋ยวเราวางไปเลยครับจะเขียนว่ามิจิบินะผมขีด284นะครับผมแล้วก็แลกไปเลยนะผมนี่เรียบร้อยนะครับผมได้แค่กี่คูปองฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยครับ